ทุกเรื่องนะครับผมยินดีช่วยเหลือทุกเรื่องนะครับเหมือนเดิมนะครับของเรา
นะครับ ทางพี่น้องประชาชนใจวันนี้
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มองกล้องนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะกับท่านนายกไพจีนมาทุกวันเนี่ยเดินทางไปได้ไอ้คุณช้างนะครับ
เดี๋ยวลงมา
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ลองเราล่ะลอง
ขอบคุณมากครับ
มือซ้ำยังรู้เลย นี่เรานี่ปกติเนี่ยโอ้ยมีโอน ไม่มีเลย
องค์ประชุมพร้อมแล้วนะครับ กับผม ขอเปิด ประชุมสภา สมัยสามัญ ครั้งแรกประจำปี 2564 ครับ
พฤศจิกายน 2563 9 งบประมาณ รายจ่ายประจำปี งบประมาณรายจ่ายเพิ่มพ.ศ. 2561 จึงได้ 1.2 ครับ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ที่ 2 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2548 หมวด 6 ความได้ผ่านความเห็นชอบ จากคณะกรรมการติดตามและประเมินผล
เทศบาลเมืองเขาลูกช้างได้ดำเนินการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองเขาลูกช้างเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2546 และจาก 64 และ จากผลการเลือกตั้งปรากฏว่า ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเขาลูกช้างได้กรุณา มอบ ความไว้วางใจ ให้กับผมนายจักรธรสุริแสง เป็นนายกเทศมนตรีเมืองเขาลูกช้าง ในตำแหน่ง นายกเทศมนตรีเมืองเขาลูกช้าง ตามพระราชบัญญัติ พุทธศักราช เทศบาล พุทธศักราช พ.ศ.
90
ครับวันนี้เป็นวันแถลงนโยบาย ของเทศบาลเมืองเขาลูกช้างนะครับ โดยกับผมเองนายจักรธรสุริแสงครับเป็นนายกเทศมนตรีเมืองเขาลูกช้างแห่งนี้นะครับพร้อมด้วยทีมงานคณะผู้บริหารนะครับ ผมเห็นว่าเมืองนี้ต้องเร่งด่วนนะครับ เรื่องขยะมูลฝอยครับตอนนี้ขยะ ล้นเมืองนะครับ ผมเห็นว่าที่น่าจะทำเร่งด่วนและก็โครงสร้างพื้นฐานของเรานะครับ ยังมี หลายจุดหลายทั่วนะครับ ที่ว่าจะ งานเป็นงานเร่งด่วนตอนนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง จะเข้าหน้าฝนแล้ว ป้องกันเรื่องน้ำท่วมนะครับ นั่นคืองานเร่งด่วนครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ มี ช่วงโควิดนะครับ เราก็รณรงค์ ร่วมกับทีมอสม.เขาลูกช้าง และก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่เข้ามาร่วมการรณรงค์อย่าให้ มีการแพร่เชื้อโควิด -19 ต่อไปนะครับตอนนี้ทางเทศบาลเมืองเขาลูกช้างก็ มี ช่วยชาวบ้านด้วยการ แจกแมสนะครับ ที่ผู้เข้าไม่ถึงนะครับ แล้วก็ เจลนะครับ เอาเป็นเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะครับ ที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ ในวันสองวันนี้นะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าทางอบจ.เขาจะ เยียวยาเรื่องข้าวสารมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ร่วมกับเทศบาลเมืองเขาลูกช้าง ที่จะเยียวยาพี่น้องชาวบ้านของเขาลูกช้างก่อนครับ